ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมนะวันนี้เนี่ยนะครับเรามาอยู่กับช่อง KJ เนี่ยนั่นเองซึ่งว่าวันนี้เนี่ยนะครับนะท่านผู้ชมนะเราจะมารีวิว TV Wukong ตัวระดับ godly นะครับนะแล้วเป็นตัวแบบการโจมตี AOE ด้วยนั่นเองนะครับนะท่านผู้ชมนะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับนะเอาผมแบบว่า หมดหลาย Robux กับตัวนี้มากเลยนะครับนะซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับสามารถที่จะหาได้จาก Battle Pass นั่นเองนะครับหรือว่าเป็นระบบใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในเกมเนาะซึ่งการที่คุณจะได้ทีวี Wukong จาก Battle Pass นะครับคุณจะต้องมี win ทั้งหมด 100 win นั่นเองเนาะ ก็แน่นอนครับว่าที่ผมมี 150 win เนี่ยนะครับผมไม่ได้เล่นเองหรอกผมก็จะกด game pass เอานะครับที่มันอยู่ด้านล่างนั่นเองนะ ก็นั่นแหละนะเห็นท่านผู้ชมเห็นด้านล่างไหมมันจะแบบว่ามันจะมีให้เราซื้อ win อยู่นั่นเองนะครับแต่ความจริงเนี่ยนะครับนะมันจะใช้อยู่ที่ 49 Robux นั่นเองนะครับนะท่านผู้ชมนะเห็นไหมมันเขียนว่า 39 Robux นะครับแต่ว่าซื้อจริงๆอยู่ที่ 49 Robux นะครับดูเหมือนว่าเหมียวเดียเขาจะพิมพ์ผิดนั่นเองเนาะ ก็ประมาณนั้นนั่นแหละนะครับท่านผู้ชมนะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับตัวนี้ผมก็จะพูดไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับนะแปลเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยดีกว่านะครับนะสำหรับเจ้าทางด้านของ TV Wukong นะแปลเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลย เอาเลยครับท่านผู้ชมครับแล้วตอนนี้เนี่ยนะครับเราก็มาอยู่ในเกมมาที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองเนาะซึ่งค่าของเจ้า TV Wukong เนี่ยนะครับนะอยู่ที่ 4,000 กันเลยทีเดียวนะครับนะดูเหมือนว่าตัวนี้จะเป็นตัว late game นั่นเองเนาะนี่แล้วก็วางเข้าไปเลยนะครับนะ ถ้ายืนอย่างจ้าวครับท่านผู้ชมครับสมแล้วนะครับที่เป็น Wukong นะนี่เป็นลิงเจี๊ยกมือทองคำด้วยเนาะโอเคครับซึ่งโมเดลจะประมาณนี้นะส่วนเอฟเฟกต์การโจมตีนะครับเดี๋ยวผมให้ดูใหม่นะนี่นะครับนะจะเป็นเหมือนกับว่าการที่ TV Wukong เนี่ยนะครับกระโดดขึ้นไปแล้วก็เอากระบองฟาดแบบวงกลมนะเดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบนึงนะครับท่านผู้ชมนะแบบนี้เลยเนาะโดดขึ้นไปแล้วก็บองฟาดนี่ครับนะแล้วก็ถ้าคุณดูจากมุมบนนะครับมันจะมีเอฟเฟกต์ slash ด้วยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเรามาดู stat กันบ้างดีกว่านะครับนั้นสำหรับเจ้าท่าหน้าของ TV Wukong นั่นเองเนาะซึ่ง damage อยู่ที่ 2,000 ระยะอยู่ที่ 12 2 วิที่1ที่อัปเกรดขั้นต่อไปใช้ 6,000 แล้วก็ขายได้ 2,000 นั่นเองนะครับนะท่านผู้ชมนะ ก็ถือว่าตัวนี้เนี่ยนะครับนะท่านผู้ชมนะก็ไม่ได้แย่นะครับนะแต่ว่าค่าอัปเกรดต่อไป 6,000 เลยนะโอเคอัปเกรดเข้าไปเลยครับซึ่ง damage ขั้นต่อไปของเขาเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ 2,900 ระยะอยู่ที่ 13 1.9 วิที่1ที่อัปเกรดขั้นต่อไปใช้ 10,000 นะครับแล้วก็ขายได้ 3,000 นั่นเองนะครับนะท่านผู้ชมนะสำหรับเจ้าฐานะของ TV Wukong ขั้นที่ 2 นั่นเองเนาะซึ่งบอกได้ครับบอกได้ตามตรงเลยนะครับนะอัพมาแค่ 2 ขั้นก็รู้เลยครับว่าตัวนี้เป็นตัว late game อย่างแน่นอนเพราะใช้ตังค์ค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลยนะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับขั้นสุดท้ายของเจ้า TV Wukong นะอัปเกรดเข้าไปเลยครับ 10,000 กดไปเลย ซึ่ง damage ของเขาเนี่ยนะครับมันจะอยู่ที่ 3,900 ระยะอยู่ที่ 14 1.9 วิตีหนึ่งที่ขายได้ 5,000 พร้อมกับ skill กดนะครับนะอย่างที่ผมพูดไปในต้นคลิปวิดีโอนะครับถ้าคุณกดไป power boost เนี่ยนะครับชื่อ skill กดนะกดเข้าไปปึ๊บนี่นะครับนะ cooldown ประมาณ 100 วิเนาะทุกครั้งที่เขาโจมตีนะครับนะโอกาส 30% เนี่ยนะครับจะทำ damage เป็น 2 เท่าของจากเดิมนั่นเองนะครับนะนี่เห็นไหมสมมติอันนี้นะครับเขาทำ damage อยู่ที่ 3,900 นะครับทุกครั้งที่เขาโจมตีโอกาส 30% นะครับเขาจะโจมตีเป็น 2 เท่านะครับก็อย่างเช่นตัวนี้นะครับเขาทำ damage อยู่ที่ 3,900 นะครับมีสิทธิ์ที่เขาจะทำ damage อยู่ที่ 7,800 เลยนั่นเองนะแล้วซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับสามารถวางได้ทั้งหมด 4 ตัวนั่นเองเนาะ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วถ้าเราวางตัว Angel TV Woman buff damage เข้าไปอีกเนี่ยนะครับ damage ของเจ้า TV Wukong จะอยู่ที่ 5,655 นะครับนะแล้วก็ระยะอยู่ที่ 18.2 1.9 วิตี1ทีนั่นเองนะครับนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้นั่นแหละนะครับสำหรับเจ้าทางด้านของ TV Wukong นะตัวนี้ก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลยนั่นเองนะครับนะท่านผู้ชมนะโอเคไปเดี๋ยวเราไปสรุปกันเลยดีกว่านะไปเดี๋ยวเราไปสรุปกันเลย เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยนะครับเราก็มาอยู่กับช่วงสรุปชามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะสำหรับเจ้าทางด้านของ TV Wukong นั่นเองนะครับนะตัวนี้เลยนั่นเองนะซึ่งสรุปง่ายๆนะครับตัวนี้เป็นตัวระดับ Godly นะครับนะแล้วก็เป็นการโจมตีแบบ AOE ตัวนี้ถ้าคุณอัปเกรดตันเนี่ยนะครับนะจะมี skill กดนะครับแล้วถ้าคุณกด skill กดเข้าไปนะครับจะมีโอกาส 30% ที่คุณจะตีเป็น damage 2เท่าจาก damage เดิมนั่นเองนะครับนะท่านผู้ชมนะแต่ผมไม่ทราบนะครับว่าเขาเนี่ยนะครับนะจะติด skill passive นี้นะครับหลังจากที่เรากดแล้วเป็นเวลากี่วิเพราะว่าเขาไม่ได้บอกมานั่นเองนะครับนะท่านผู้ชมนะ ซึ่งตัวนี้นะครับสามารถที่จะหาได้จาก Battle Pass นั่นเองเนาะนี่นะครับนะแล้วใน Battle Pass คุณจำเป็นที่จะต้องมี 100 win นะครับในการที่คุณจะได้ TV Wukong มานั่นเองนะถ้าคุณมีพรีเมียมเนี่ยคุณได้ TV Wukong 2ตัวเลยนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ Amazing มากๆเลยนะโอเคครับก่อนจบคลิปผมจะมาสุ่มทางด้านของเจ้า TV Wukong กันดีกว่านะครับนะสุ่ม buff นะโอเคสุ่มไปเรื่อยๆนะครับนะจนกว่าจะพอใจนะอันนี้เนี่ยนะครับนะเราเป็นได้ buff สีฟ้ามานั่นเองนะครับนะซึ่ง buff นี้เนี่ยนะครับนะท่านผู้ชมนะก็ยังไม่ใช่สิ่งที่ผมต้องการสักเท่าไหร่นะครับสิ่งที่ผมต้องการเนี่ยนะจะเป็น buff ทางด้านของสีม่วงกับสีชมพูนั่นเองนะครับนะท่านผู้ชมนะ เพราะฉะนั้นเราจะสุ่มต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับนะท่านผู้ชมนะเอ้ยอย่าเพิ่งอันนี้ดูเหมือนว่ามันจะ bug นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตรีใหม่ก่อนสุ่มต่อไปครับจนกว่าที่ผมจะได้ buff ที่ผมต้องการนะครับสุ่มไปเรื่อยๆเนาะโอเคครับตอนนี้เหลือ50คริสตัลแล้วครับสุ่มไปเรื่อยๆตอนนี้45คริสตัลครับจังหวะนี้จะเอายังไงครับ40คริสตัลแล้วฟุบสุ่มไปโอเคครับแล้วตอนนี้เนี่ยนะครับดูเหมือนว่าเราจะได้ buff สีชมพูมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับถามว่าผมทำไมผมถึงอยากได้ buff นี้ท่านผู้ชมดูดีๆครับ damage อัปเกรดตันของมันจะอยู่ที่ 5,655 นะครับแล้วถ้ากด skill กดเข้าไปอีกทำ damage 2เท่า damage การันตีว่า 10,000 up แน่นอนนะครับแล้วถ้า buff damage ของ Angel TV เข้าไปอีก บอกเลยนะครับว่าเป็นตัวอภิมหาแรงโคตรๆเลยนั่นเองนะครับนะท่านผู้ชมนะก็น่าจะแรงอันดับ 2 รองจาก Godly Titan TV แล้วไหมผมไม่แน่ใจนะครับว่าตัวไหน damage แรงกว่านะ แต่ผมคิดว่า Godly Titan TV น่าจะ damage แรงกว่าหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนั่นเองนะครับนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าทางด้านของ TV Wukong นั่นเองนะครับนะท่านผู้ชมนะใครที่ชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปหน้าเนี่ยนะครับนะผมก็ใครอยากให้ผมทำอะไรก็สามารถเม้นบอกใต้คลิปมาได้นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ